โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RuleOfTAN ครับผม วันนี้ครับ วันที่หลายๆคนตั้งจ้องตารอคอย วันนี้เป็นอย่างยาวนานเลย Mail Day ครับ Unbox iPhone 14 Series ทั้ง สอง รุ่น ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา Unbox iPhone 14 สอง ตัวครับ เป็น iPhone 14 ตัวธรรมดา กับ iPhone 14 Pro ซึ่งผมสั่งซื้อเองทั้งคู่นะครับ แน่นอนว่า Apple ไม่มาสปอนเซอร์ RuleOfTAN แน่นอน แต่ว่าคลิปนี้มีสปอนเซอร์ครับ ซึ่งใครจะเป็นลูกค้าแล้วก็สปอนเซอร์คลิปนี้ก็ติดตามรอดูกันต่อไปเนาะ โอเค ก็เนี่ยนะครับ มา สอง เครื่องสั่งมาส่งที่บ้าน ตอนนี้ก็ สิบโมงสี่สิบสอง ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ที่ไทยน่าจะเริ่มรับเครื่องกันแล้วล่ะนะ ตอนแรกกะจะกดไปรับที่ร้านแล้วก็ทำ vlog อะไรพวกนี้แต่ว่า นั่นแหละด้วยความที่มันมีกระบวนการหลายอย่างที่มันแบบยุ่งยากนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปรับที่ร้านเนาะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวมาแกะเลยดีกว่านะครับ ซึ่งมุมนี้ก็ยังเป็นมุมที่ test production อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีอะไรแปลกๆไปบ้างนะครับ แล้วผมก็เพิ่งตื่นด้วยข้าวก็ยังไม่ได้กินนะครับ ก็มาแกะกล่องกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้คือกล่องแบบชิปปิ้งของ Apple Japan นะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ไทยเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยซื้อที่ไทยเนาะ โอเค มาเราแกะกล่องแรกกันเลยดีกว่า โอ้โห กล่องแรก ดันมาเป็น iPhone 14 Pro ซะนี่นะครับ อันนี้คือสีม่วงนะครับ เดี๋ยวมาไว้ตรงนี้ก่อน โอเค กล่องต่อมา iPhone 14 ธรรมดา สีแดงครับ ซึ่งนี่ก็คือ iPhone สอง ตัวนะครับ ที่ RuleOfTAN จะได้ทำการรีวิวอย่างแน่นอนในปีนี้ โอเค เช็ค Color Scheme ซะหน่อยนะครับ อันนี้คือ iPhone 14 นะ อันนี้คือกล่องของ iPhone สิบสาม นะครับ ถ้าทุกคนเห็นก็จะรู้สึกว่า Color Scheme มันต่างมากเนาะ ตัว Pro ปีที่แล้วเนี่ยจะกล่องจะเป็นสีดำนะครับ ในขณะที่ตัวธรรมดากล่องจะเป็นสีขาวเนาะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยมันก็เป็นสีขาวทั้งสองรุ่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ แต่ว่านั่นแหละ รู้สึกว่ากล่อง Pro เดิมมันดูขรึมกว่า ส่วนเรื่องความบางครับ แน่นอนว่ามันเท่าๆกับอันเดิม เพราะว่า ก็นั่นแหละ มันไม่แถมที่ชาร์จให้ในกล่องแล้วนะครับ ก็แกะอะไรก่อนดีล่ะ แกะ iPhone 14 ธรรมดาก่อนแล้วกันเนาะ สีแดงนะครับ ก็ก่อนจะแกะนะครับ ตรงแถบพูของข้างบนเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไม่ได้กลับไปใช้พลาสติกซีลเนาะ ก็เหมือนกับของตัว สิบสาม นะครับ แต่อันนี้ผมฉีกทิ้งไปแล้วนะ ก็ตามที่เห็น ก็แกะกันเลยดีกว่ารู้สึกเหมือนกระดาษปีนี้มันไอ้นี่กับปีโอ้สีแดง สีแดง แจ๋มาก โคตรแจ๋เลย แจ๋กว่าปีที่แล้วเยอะเลยครับ ปีที่แล้วเนี่ยสีแดงมันจะแบบออกเลือดหมู เข้มๆ ทะมึนทะมึนหน่อยเนาะ แต่ปีนี้เนี่ย มันแดงแบบเนี้ย มันแดงแจ๋เลยนะครับ โห อันนี้ อันนี้ unexpected มาก อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้คิดไว้เลย โอ้ my god คือมัน dark ระหว่างตัว สิบสอง กับ สิบสาม มัน dark พอๆกันนะครับ แต่ว่า อืมแจ๋มากเลย พอดูตรงนี้แล้วแดงแจ๋นะครับ ก็เดี๋ยวเราก่อนแล้วกันนะว่าคลิป iPhone 14 Series เนี่ย ตัว 14 Pro คอนเทนต์น่าจะมาก่อนทุกอย่างนะครับ แล้วพอจบ 14 Pro Series แล้วเรามาต่อกับตัว 14 ธรรมดากัน โอเคครับ วัสดุอุปกรณ์ในกล่อง โอ้ย อุปกรณ์ในกล่องครับ iPhone อ่ะ ก็มีแค่สายชาร์จ แล้วก็คู่มงคู่มือ สติ๊กเกอร์ Apple เนาะ โอเค อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ ซึ่งก็ติดเป็นกระดาษข้างหน้ามาเหมือนเดิมเนาะ iPhone 14 แล้วก็ iPhone 14 Pro นะครับ อันนี้ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าตัวเนี้ยคือถ้ามันดีนะ ดีแบบจริงๆเลยอะ่ะ ผมจะเปลี่ยนไป Daily Drive iPhone Android เลย เปิดกล้องฟึบ ก็ซีลเหมือนกันเป๊ะเลยเนาะว้า ว้า iPhone 14 Pro สีม่วง First Look นะครับ ขอบเป็น stainless steel เหมือนเดิมเนาะ ข้อแตกต่างของ iPhone ปีนี้ก็เหมือน iPhone ปีที่แล้วเลยนะครับ คือตัวธรรมดาเนี่ยใช้ขอบเป็นอลูมิเนียมเนาะ เป็นขอบด้าน ส่วนตัว Pro เนี่ยใช้เป็นขอบที่เป็น stainless steel นะครับ ก็จะเป็นมันๆหน่อยเนาะ ซึ่งก็จะมีความแข็งแรงอะไรพวกนี้มากกว่า texture ไม่เหมือนปีที่แล้วเลยนะ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้คือ สิบสาม Pro ของผมนะครับ ถอดเคสก่อน อ่ะ อันนี้คือด้านหลังนะครับของ Sierra Blue กับตัวสีม่วงนะครับ ปีนี้ก็ประมาณนี้เนาะ กล้องกล้อง สิบสี่ Pro ใหญ่กว่านิดนึงนะ ซึ่งก็ดูจากที่ดูแปลกอยู่แล้วก็กลายเป็นดูแปลกขึ้นไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับกล่องแกะกล่องนะครับ ก็คลิปนี้อย่างที่ผมบอกว่ามีลูกค้าและมีสปอนเซอร์นะครับ โอเค เลื่อนไปตรงนี้เนาะ ก็สปอนเซอร์แรกของเรานะครับ เห็นเห็นอยู่กันว่ากล่องบางๆ ไม่มีที่ชาร์จ ไม่มีอะไรเลย แซด เอ็ม ไอ ซีมีจัดให้ครับ ก็คลิปนี้สนับสนุนโดย แซด เอ็ม ไอ Thailand นะครับ Product วันนี้ที่เรามีก็คือเจ้านี่ครับ Crystal Charger ยี่สิบ วัตต์ ซึ่งแน่นอนว่ายังไม่ได้แกะนะครับ <laughs> แต่ดูจากกล่องอะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเล็กมากๆ แล้วทุกคนก็รู้ว่า แซด เอ็ม ไอ เนี่ยทำ Product ที่ค่อนข้างคุณภาพใช้ได้มาตลอดนะครับ คือคุ้มอะเมื่อเทียบกับราคา แล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างของ แซด เอ็ม ไอ เนี่ยก็ได้รับ Apple Certified ด้วยนะครับ อย่างสายชาร์จ Lightning อะไรพวกนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ในการพัฒนาสินค้าใช้งานร่วมกับทาง Apple มาอย่างยาวนานเนาะ ซึ่ง นี่คือหัวชาร์จ แซด เอ็ม ไอ ยี่สิบ วัตต์ที่ดีไซน์ด้วยแรงบันดาลใจจากคริสตัลนะครับ ขนาดเล็ก มากเล็กแบบ เล็กอะไม่รู้จะเทียบกับอะไรดี อ่ะเทียบกับ iPhone สิบสาม Pro แล้วกัน เนี่ย โอ้โห ขนาดเท่าแบบ อันนี้คือระดับเดียวกันนะ ขนาดแบบเล็กกันแบบคนละเรื่องเลยอะพับขายด้วยนะ ซึ่งถ้าเทียบว่าขนาดเท่าไหนที่ทุกคนใช้กันอยู่เนี่ยก็ประมาณไออะแดปเตอร์ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์ของ Apple นะนะครับ ซึ่งอันเนี้ยยี่สิบ วัตต์นะ พลังกำลังการชาร์จทั้งหมด ยี่สิบ วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใช้งานได้เลยนะ สบายๆ มีระบบการป้องกันอะไรต่างๆ ห้า ชั้นเรียบร้อยให้ทุกคนเสร็จสรรพใช้งานได้อย่างสบายใจหายห่วง มาตรฐานดีมีประกันศูนย์ ซึ่งเมื่อชาร์จไว้นะครับ ตามที่เคลมไว้เนี่ยก็คือ iPhone สิบสาม ชาร์จครึ่งชั่วโมงได้แบตเตอรี่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแน่นอนว่าด้วยขนาดที่เล็กขนาดนี้นะครับ ถูกผลิตและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีของ Gallium Nitrate หรือว่า จี เอ เอ็น นั่นเอง ก็สนใจหาซื้อที่ แซด เอ็ม ไอ Thailand ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description อีกอันนึงอันเนี้ย ผมชอบส่วนตัวมากเลย อันนี้เป็น life saver ของผมตอนที่บินมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้จริงๆคือแกะไปแล้ว แต่ว่าเอากลับใส่กล่องไปแล้ว ซึ่งนี่ครับคือ power bank แซด เอ็ม ไอ MagFit ซึ่งผิววัสดุข้างหน้าของ power bank แซด เอ็ม ไอ ตัวเนี้ยนะครับ ก็ผลิตมาจากพลาสติก เอ บี เอส เนาะ ซึ่งทำการเคลือบตัวผิวมาเนี่ยเป็นแบบคริสตัล ใช้เทคนิคการขึ้นแบบ double shot ซึ่งก็จะดูค่อนข้างแวววาว วาวงาม แล้วก็วาววับนะครับ ซึ่งมันใช้ยังไงอะไรยังไง มันจุดเด่นมันคือตรงไหน จุดเด่นมันคือตรงนี้ครับ นี่คือ iPhone สิบสาม Pro เนาะ เนี่ยครับ เราก็ชาร์จแบตได้เลย แล้วเขย่าหล่นไหม ไม่หล่นนะครับ เพราะว่าแม่เหล็กมันค่อนข้างแน่นมากๆ แล้วถ้าใส่กับเคส MagSafe อีกทีนึงล่ะ ได้ไหม ก็ยังได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เขย่าหล่นไหม ก็ไม่หล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว power bank ตัวนี้เนี่ยมีความจุทั้งหมด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือขึ้นเครื่องได้สบายๆ นอกจากนี้เนี่ยคือยังรองรับ iPhone ทุกรุ่น ที่มี MagSafe รวมถึง iPhone 14 Series ด้วย อ่ะ ใช้ได้ทุกรุ่นเลยที่เป็น MagSafe อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าเรา แซด ไอ Thailand ทั้ง สอง ตัวนี้ด้วยครับ โอเค มาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า ฟึบ ลอกกระจก ลอกอันนี้ก่อน เดี๋ยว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 เขาเปิดเครื่องมาให้ผมเลยอ่ะ โอ้เบาเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว set up ก่อนนะครับ โอ้โห coating โอ้โห coating เหมือนกับ iPhone สิบสาม Series เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ควรจะติดกระจกมันเนาะ ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เข้ารัวๆ ทาง Hi Shield นะครับ สปอนเซอร์คลิปนี้ด้วย ซึ่งทาง Hi Shield ไม่ได้มาแค่กระจกนิรภัยแล้วนะครับ เขามาเป็น box set เลยครับ ซึ่งใน box set เนี่ยก็ประกอบด้วย นี่มาเป็นกล่อง มาเป็นกล่องเลยครับ ซึ่งใน box set เนี่ยก็จะประกอบด้วยกระจก กระจกกันรอยกล้อง แล้วก็เคสนะครับ ซึ่ง กระจก กันรอยเนี่ยก็เป็นมาตรฐานของ Hi Shield อยู่แล้วนะครับ ต่อมาคือกระจกกันรอยกล้องนะครับ แบบ one piece ก็คือกระจกทั้งทั้งหมดเนี่ยที่ครอบสามเลนส์เนี่ยจะเป็นกระจกอยู่ในชิ้นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะสะดวกและง่ายในการติดตั้งมากๆ แล้วก็มีให้เลือกหลายสีนะครับ เดี๋ยว option อะไรต่างๆเนี่ยผมแปะให้ดูในลิงก์ใน description เนาะ ส่วนนี้ครับก็คือเคส Crystal Shield ของทาง Hi Shield เช่นกันเนาะ ซึ่งตอนนี้ Hi Shield เขาผลิตเคสนะครับ ก็เจ้าตัวเคส Crystal Case ตัวนี้เนี่ยก็ Military Drop Certified นะครับ แล้วก็กันแรงกระแทกก็เป็นเคสใสประเภทที่กันแรงกระแทกข้างหลังเป็น พี ซี ข้างๆเป็น ที พี ยู นะครับ ก็หลายๆคนน่าจะใช้งานและชอบในตัวนี้ ซึ่งใน box set ที่ผมโชว์ทั้งคู่เนี่ย มันก็เป็นของ iPhone 14 Pro ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ สิบสี่ Pro Max ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ของ Hi Shield เนี่ย ก็สามารถดูได้ใน description ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณ Hi Shield มากที่สนับสนุนวิดีโอนี้นะครับ ติดฟิล์มครั้งต่อไปอย่าลืมไว้ใจ Hi Shield ครับผม โอเค ต่อกับ iPhone ของเราดีกว่านะครับ ก็ set up เนาะ แต่มันอันนี้มันหนืดจริงนะ คือคือเราไม่ได้พูดเพราะว่าจะ tie in spon คือจริงๆกะจะ tie in spon หลังจากนี้นะครับ แต่ว่าพอแกะออกมาแล้วมันมันไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็ set up Wi-Fi ก่อนนะครับ แบตเตอรี่ที่ iPhone ชาร์จมาจากโรงงานตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตอนนี้ก็ ส่งน้องไป activate อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวในขณะที่น้อง activate เนี่ย ก็เดี๋ยวผมแกะตัว 14 Pro สีม่วงเลยแล้วกันเนาะ สิบสี่ Pro ไม่เปิดมาแฮะ โอเค เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมเปิดเอง สีม่วงก็นั่นแหละ ดูตรงๆก็อาจจะเหมือนดำนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราทิวดูนิดหน่อยเนี่ย ก็จะม่วง texture มันไม่เหมือน สิบสาม Pro อ่ะ อันนี้มันด้านกว่านะครับ อ่า Dynamic Dynamic Island นะครับ ลุคแรก ดูไม่เล็กนะ ดูในช่องเมืองนอกที่เขาถ่ายลงตอนแรกๆเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าแบบ เออ ก็เล็กดีเนาะ แต่ว่าพอเรามาดูด้วยตาแล้วเนี่ย มันก็ใหญ่อยู่นะ ไม่ได้เล็กเลยนะ โอเค set up set up set up เดี๋ยว quick set up ก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปล้างลงทุกอย่างใหม่ Coating สิบสี่ Pro ก็เหมือน สิบสี่ เลยนะครับ รู้สึกแทบจะเหมือนกันเป๊ะเลย โอเค สิบสี่ Set up Face ไอ ดี ก่อน โอเค ก็ตัว สิบสี่ ธรรมดา Set up อยู่นะครับ คือถ้าให้พูดถึงงานประกอบเหรอ ถือแล้วไม่ได้รู้สึกต่างกับรุ่น สิบสาม เลยนะครับ รู้สึกเหมือนกันทุกประการทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น Pro คือรู้สึกธรรมดานะครับ ไม่รู้สึกว่ามันแตกต่างกับรุ่นก่อนแต่อย่างใดเลย เช็ค คิว ซี คร่าวๆเนี่ยก็ฝุ่นในกล้องเหมือนจะไม่มีนะครับ จอไม่มี dead pixel แล้วพวกนี้ก็โอเคแล้ว ตัวนี้ก็ activate อยู่นะครับ ตัว Pro โอเค ก็ set up Face ไอ ดี นะครับ ก็ทั้งคู่เนี่ยชาร์จแบตมาจากโรงงานที่แบตเตอรี่เลเวลพอๆกัน สิบสี่ ธรรมดาน่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง คร่าวๆเนี่ยคือ สิบสี่ ไม่รู้สึกต่างกับ สิบสาม เลย โอเค ทั้งคู่ set up เสร็จแล้วนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้เนาะ ซึ่งติ่งของ iPhone 14 ถามว่าต่างกับของเดิมไหม ตอบเลยว่าไม่แม้แต่น้อยครับ ส่วนเจ้าตัว iPhone 14 Pro เนี่ย น่ารำคาญน้อยกว่านะ แล้วก็คือจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเราเข้าใจกันว่าที่ Apple เนี่ยเอาติ่งตัวนี้ออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะต้องมีโมดูลกล้อง สาม ดี ทรี ดี True Depth Camera แล้วก็มีเซนเซอร์เซนเซอร์อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยเขาทำไปละในตัว Pro นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าตัวธรรมดาเนี่ยปีหน้าจะได้ใช้ Dynamic Island ไหม แต่ว่า ยู ไอ อะไรต่างๆ จากการ setup ที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่าทำได้ดีมากๆนะครับ Panel เนี่ยคุณภาพผมยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ดูแบบดู impressive หรือว่าดูน่าประทับใจอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยแบตเตอรี่ที่ชาร์จมาจากโรงงานนะครับ ของ iPhone 14 ธรรมดา เจ็ดสิบแปด เปอร์ แล้วก็ สอง สิบสี่ Pro เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวแบตเตอรี่ test อะไรพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวลองใช้งานแล้วเดี๋ยวลองมาเล่าให้ฟังเรื่อง Screen on Time อะไรพวกนี้เนาะ ส่วนเรื่องขนาดเนี่ย ถ้าทั้งคู่วางเทียบเทียบแบบนี้นะครับ คือ dimension เท่ากันเลย คือถ้าฟิล์มเนี่ยไม่ได้เว้นจุดติ่งเนี่ย คือสามารถติดแทนกันได้เลยนะจะมีขนาด speaker ที่ต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า dimension โดยรวมข้างหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยนะ คือขนาดจอเท่ากันเลยแค่เป็นติ่งกับเป็น Dynamic Island แค่นั้นเองนะครับ ก็แกะแกะกล่อง iPhone 14 ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวขอไป transfer ใช้งานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว iPhone 14 Pro เนี่ยน่าจะมีคลิปพรีวิวมาเล่าให้ฟังกันเนาะ ส่วน iPhone 14 เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ บอกเลยว่าไม่แน่ใจว่าจะมีคอนเทนต์เท่าตัว สิบสี่ Pro หรือเปล่า เพราะว่าโฟกัสทุกปีเนี่ยจะเป็นเครื่องที่ผมคิดว่าจะเก็บไปใช้จริงๆ ก็คือ สิบสี่ Pro นะครับ แต่ว่าถ้า สิบสี่ มันดีกว่าขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็อาจจะเก็บ สิบสี่ ไว้ใช้ ก็เป็นอีก topic หนึ่งนะครับ แต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวขอไปใช้ตัว iPhone 14 Pro ก่อน แล้วก็น่าจะมีเทียบเล็กน้อยกับ iPhone สิบสาม Pro นะครับ เนื่องจากปีนี้ขายออกไม่ทันก่อนที่มันจะเปิดตัวก็ไหนๆก็ไหนๆละเก็บไว้เลยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ Unbox วันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณคนดูทุกคนที่ดูมาจนจบ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้แหละ ลาไปก่อนวันนี้ครับ RuleOfTAN สวัสดีครับผม